สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคนจ้า มื้อนี้ก็มาอยู่กับอีหล่าหมอนกิ่วเหมือนเก่าเช่นเดิมนะคะพี่น้อง มื้อนี้ค่ะ ได้โอกาสฤกษ์งามยามดี <laughs> ฝนกำลังสิตกอีกแล้ว พี่น้องจ้า มื้อนี้อีหล่าหมอนกิ่วสิมาพาพี่น้องเฮ็ดส้มตำค่ะ แต่ว่ามื้อนี้สิเป็นตำแบบบ่ใส่เส้นเด้อพี่น้อง บ่ใส่เส้นบักหุ่ง สิเป็นเหลาหมูยอกุ้งสด เอ้ย บ่แม่น <laughs> เมนูในมื้อนี้ของอีหล่าหมอนกิ่วพี่น้องจ้า สิเป็นเหลากุ้งสดหอยแครงค่ะ ตำหอยแครงกุ้งสดนั่นแหละค่ะพี่น้อง พร้อมแล้วอีหล่าหมอนกิ่วสิพาพี่น้องมาตำแล้วก็มาเบิ่งวิธีการตำของอีหล่าหมอนกิ่วในครกเลยเด้อจ้า มาเลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาตำบัดนี้ ใส่บักพริกแห้งก่อนเลยค่ะ ตำลงไปก่อนเลย ได้ครกมาใหม่พร้อมเด้อจ้าพี่น้อง ฉลองครกเฮามื้อนี้ บักพริกพี่น้อง ตามความเผ็ดเลย เต็มกำมืออีหล่าหมอนกิ่วนี่ คือมักเผ็ดหลาย บักพริกแห้งใส่ไปประมาณห้าหน่วย อันนี้ก็สิประมาณ 10 ค่ะ 15 หน่วยเลยพี่น้องมื้อนี้ ตำบักพริกแหลกแล้วก็สิใส่นี่เด้อจ้ะ เพื่อความนัวแล้วก็ความแบบน้ำข้นๆ พี่น้อง บักเขือเทศช่อ ใส่ลงไปเลยห้าหกหน่วยค่ะ ยั่วลงไป สู้ฝนอีหลีพี่น้อง <laughs> ย้ายหม่องย้ายกวางพี่น้อง ย้ายกวางแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เข้าในเฮือนแล้วค่ะ ฝนตก โอ้ย เอาดีบ่ได้เลยเนาะ สิแซ่บก็ได้ ตำบักพริกคาครกไว้แล้วค่ะ มาเฮาต่อเฮา เมื่อกี้แค่อันน้อย บักเขือช่อก็ใส่ลงไปแล้วเด้อ ต่อไปเป็นอันนี้จ้ะ นี่เด้อ บักเขือเทศสีดาพี่น้อง ใส่สามหน่วย บักเขือเทศงามงาม ตามด้วยบักนาวเด้อพี่น้องเด้อ บักนาวเด้อ นาวหน่วยใหญ่ๆ น้ำหลายๆ ค่ะ ใส่เปียกลงไปพร้อม หอมหวนๆ ก็ปาดเปียกมันลงไป หน่วยใหญ่ค่ะ หน่วยใหญ่ อันนี้ใส่หน่วยหนึ่งก็พอ หยิบถั่วฝักยาวลงไปจ้ะ ผงนัวค่ะ ผงนัว น้ำปลาแดกค่ะพี่น้อง ต้มเองใหม่ๆ หอมหวนๆ เบิ่งดู สีน้ำปลาแดกอีหล่าหมอนกิ่วแหม บ่ทันได้ขายเด้อค่ะเด้อ ต้มกินซื่อๆ ค่ะ แต่ว่ามีคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่เด้อ น้ำตาลเคี่ยวเด้อพี่น้องนี่ ใส่ขวดไว้นี่ อันนี้บ่ทันได้ตำซิมมาเทื่อค่ะ ครั้งแรก อันนี้ใส่ทัพพีหนึ่งก่อน เพื่อมันสิหวานเกินไป ยั่วเครื่องใส่กันค่ะบัดนี้ ซิมรสเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ จั่งค่อยใส่เครื่องอันวัตถุดิบเฮา ใส่ช้อนกลางเราเด้อ จริงๆ ตำกินผู้เดียวสองคนช้อนใดก็ได้ อุ้ย ปลาแดกคือนัวแท้ ปลาแดกนัวนัว หอมอ่ะ อุ้ย นี่หอยแครงเลยจ้ะบัดนี้ แครงค่ะพี่น้อง ใส่บ่เบิดเด้อค่ะ แบ่งใส่สำหรับตำ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งสดจ้ะ กุ้งสดพี่น้อง ประมาณ 7-8 ตัวเด้อพี่น้องเด้อ ผักกระถินจ้ะ โรยลงไป ขาดบ่ได้ ผักของสดนี่ต้องมีผักชีฝรั่งจ้ะ คนจ้ะบัดนี้พี่น้อง น้องบ่ต้องตำเด้อ มันสิเละเด้อ คนเอา อันใส่เครื่องเรา เฮ้ย มาเฮา ตักใส่จานกินบัดนี้ แซ่บๆ นำกันเด้อ เทบึ้มเด้อพี่น้องบัดนี้ เทใส่จานกินนำกันแซ่บๆ ให้พี่น้องเบิ่งสีส้มตำอีหล่าหมอนกิ่วเด้อ เฮ็ดขายซะ ว่าซั่น นั่นว่า เทยั่วๆ ให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เบิ่งพี่น้องจ้า สีน้ำตาล สีน้ำ เราก็มาถึงเวลาที่รอคอย จักทุกคนรอคอยบ่ แต่ว่าอีหล่าหมอนกิ่วรอคอยแล้ว อันนั้นก็คือการซิม กุ้งเป็นกุ้ง หอยแครงเป็นหอยแครง น้ำดำปื้อเปือก ซดน้ำให้เบิ่งก่อน เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง สีมันแบบจัดจ้านแบบ โอ้ย จักสิว่าไงเนาะ โอ้ย แซ่บ มันแซ่บอ่ะ หอยแครง หอยแครงตัวไม่ใหญ่ปานใด พี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเด้อ แต่ว่าเกรงใจสิใส่ทับพี่ <laughs> สวดได้ปะเนี่ยพี่น้อง เข้าปากเราเด้อ เสียงฝนกับพ่อเสียงฝน คนสิท้ายคลิป สุดที่ดีพี่น้อง สุดแซ่บอะแบบ มันแบบกุ้งกับเด้งๆฉ่ำๆแบบ มึงเนี่ยมึงสีน้ำเนี่ย เห็นบ่ แหลกกระจายอยู่ เห็ดหยวดตะมู ไปเห็ดงานเพิ่นก็สิถามหมู่ก็สิบอกว่า ให้ขายให้ บ่ได้เปิดขายให้เขาจ้าเสีย ตากล้องกระยานเนี่ยพี่น้อง สุดยอดแซ่บป๊าดเมนูนี้เคยตำให้เบิ่งบ่ เอาลองไปตำเบิ่งเมนูนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องใส่เส้นบักหุ่งค่ะใส่แต่หอยแครงกับกุ้ง แซ่บอีหลีขอบอก ค่ะสำหรับคลิปนี้หล่าหมอนกิ่วขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อถ้ามักก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องอีหล่าหมอนกิ่วนำแน่เด้อให้อีหล่าหมอนกิ่ว ได้มี กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า